สวัสดีค่ะ ปูเองนะคะ บ้านปู Property ค่ะ วันนี้นะคะ ปูก็มาที่พัทยาอีกแล้วนะคะกำลังจะมีโครงการปรับปรุงรีโนเวทบ้านนะคะ ที่เป็นบ้านแสนสุขทาวน์สองนะคะ แต่วันนี้นะคะจะพามารู้จักกับช่างนะคะ ผู้ชำนาญนะคะ ที่ชำนาญเรื่องการรีโนเวทบ้านนะคะแล้วก็หรือว่าจะเป็นงานก่อสร้างรับงานก่อสร้างบ้านใหม่นะคะ พวกงานอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อย่างวันนี้นะคะปูก็อยู่ที่ไซต์งานของทางช่างแล้วนะคะ ก็จะพามาดูผลงานนะคะของทีมงานช่างนะคะที่ ทำรับเหมาตรงนี้อยู่นะคะ งานส่วนใหญ่นะคะของแกก็จะเป็นกลุ่มงานบ้านพักอาศัยนะคะ พวกห้องแถวนะคะหรือว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ รับก่อสร้างงานที่ก่อสร้างใหม่ หรือว่าจะเป็นงานปรับปรุงนะคะ ก็ค่ะตอนนี้นี่ไซต์งานของช่างอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ที่พัทยานะคะ เดี๋ยวจะวันนี้จะพูดคุยกับช่างเขาหน่อยนะคะ ของทีมงานวิษณุรีโนเวทนะคะ ช่างรุดนะคะ เดี๋ยวไปพบกับช่างรุดกันค่ะ ช่างรุดคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ขอมาเยี่ยมชมไซต์งานหน่อยนะคะ
ครับได้ครับ
ก็จะพาก็อยากจะมามาพาท่านผู้ชมนะคะมาดูผลงานของช่างนะคะ ว่าทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
อ่า
อันนี้ก็
คือ ตรงนี้นี่คือเป็นที่ที่ช่างรับงานอยู่นะ ปัจจุบันนี่คือเป็นเป็นหอห้องห้องแถวใช่ไหมคะ
ห้องห้อง ห้องแถวครับห้องเช่า
อ๋อห้องห้องแถวของของใครนะคะ งานใครนะคะ
ของ พี่อรุณใจดีฮะ
คุณอรุณใจดีนะคะเป็นเป็นห้องแถวของคุณอรุณใจดีจะเป็นที่รู้จักกันดีในพัทยา
ครับ ใช่ฮะ
นะคะ ก็ ไว้วางใจให้ทีมทีมช่างรุดเนี่ย
ครับให้ทีมเรามาทำ
ทำให้นะคะคือทำอันอันนี้นี่คือมันประมาณกี่ห้องนะคะ
ครับ สิบห้าห้องครับ
ทั้งหมดสิบห้าห้องเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพาพาเดินดูนิดหน่อยหน่อยหน่อยได้ไหมคะ อยากจะถามเรื่องเกี่ยวกับวัสดุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ฮะ ครับได้ครับ
อันนี้เริ่มทำตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะช่าง
วันที่ยี่สิบสองเดือนที่แล้วครับเพิ่งเดือนเสร็จเสร็จได้ขนาดนี้
อ๋อค่ะ แล้วไอ้งานเนี่ยใช้เวลาทำนานแค่ไหนคะถึงจะเสร็จ
สโคปงานวางไว้ที่ปีใหม่ครับสี่เดือนน่าจะเสร็จฮะ
สี่เดือนอ๋อถึงสี่ประมาณสี่เดือนนะคะ
ครับ
ที่วางงานไว้
ใช่ฮะ
อันนี้ค่ะปูเห็นนี่ถือว่าแบบเป็นงานก่ออิฐฉาบปูนเนาะ
ใช่ตอนนี้มาถึงงาน
ค่ะให้ให้ความรู้นิดนึงนะคะ
ก่อสร้าง
อันอันนี้นี่คือที่ใช้นี่คือเป็น
เป็นอิฐบล็อกนะครับ
เป็นอิฐบล็อกใช่ไหมคะมันมีมีข้อดีข้อเสียยังไงไหมคะอิฐบล็อก
ครับคือ ก็คืออิฐบล็อกที่ลูกค้าเขาเลือกเขาบอกว่ามันจะ ทนทานกว่าอิฐมวลเบานะครับเจาะอิฐมวลเบาเวลาเจาะผนังอะไรมันจะอาจจะห้อยของมันไม่ค่อยอยู่ครับ
อ้าว อ๋อถ้าถ้าอิฐมวลเบาอ๋ออิฐมวลเบา
ฮะ ฮะ ใช่ฮะ
มันจะเจาะแล้วก็ห้อยไม่ค่อยอยู่ อันนี้คืออิฐบล็อก
ใช่ ใช่ฮะ
อ๋อ มันจะเจาะได้ง่ายกว่า
ใช่ครับ
คือแล้วแล้วแบบเรื่องอ่าอุณหภูมิความร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน
ก็
มันเก็บความร้อนหรือว่ามันอะไรดีกว่าไหม
ตัวนี้มันก็จะ ความเย็นมันก็พอกันนะเรื่องอุณหภูมิ แล้วก็อีกอย่างมันอยู่ที่สเปคที่ลูกค้าตกลงกันไว้นะครับว่าราคาเนี้ยที่ที่เราตกลงกันไว้เขาต้องการ
อืม ค่ะ ค่ะ
อิฐประเภทไหนก็อยู่อีกอีกที่นึงนะฮะ คือลูกค้าสามารถเลือกได้
อ๋อค่ะ ลูกค้าเลือกได้
ใช่ครับ
อ๋อค่ะก็คือที่นี่ก็คือว่าสรุปเลือกวัสดุแบบนี้
ครับ
อืมโอเค
อย่างประ
ค่ะ อ่า
ประตูหน้าต่างก็จะเป็นของ ยู พี วี ซี หมดนะครับ
เป็น ยู พี วี ซี ยู พี วี ซี นี่คือยังไงคะพี่
คือวงกบ ยู พี วี ซี ตัวนี้มันจะไม่ปลวกไม่ขึ้นประตูก็เป็นยูพี
อ๋อปลวกไม่ขึ้น
วี ซี
ค่ะ
ไม่ใช่ไม้ไม่ใช่อะไร
อ๋อใช้ ยูพี
มัน
วี ซี ปลวกไม่ขึ้นแล้วก็เอ่อหนูได้ยินว่าถ้าฝนตกอะไรเงี้ยมันก็ไม่บวมเหมือนไม้เนาะพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ มัน ใช่ฮะ มันทนทาน
มันก็จะมีข้อดีตรงนี้เรื่องเรื่องความชื้น
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
โอเค โอ้แล้วอย่างเงี้ยพี่หนูไม่เคยเห็นนะ
อันนี้
เอ่อเนี่ยค่ะอันนี้อะไรอ่ะที่ที่
อันนี้ คือ
เพดานเนี่ยค่ะ
หลังคาพี ยู โฟมครับ
อันนี้คือ พี ยู โฟม
ใช่ครับ
แล้วแต่งด้วยอะไรมันถึงเป็นลวดลายสวยอะพี่
อันนี้จะเป็นแผ่นฟอยล์
แผ่นฟอยล์ใช่ไหมคะอ๋อทำลวดลาย
ครับฉนวนคือ กันความร้อนฮะ
อ๋ออันนี้คือ พี ยู โฟมทำเป็นฉนวนกันความร้อน
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อลงทุนเหมือนกันนะคะเนี่ยเป็นฉนวนกันความร้อนให้ให้เป็นอย่างดีเลยเนาะ
ครับ ใช่ฮะ แล้วเราก็จะปิดด้วยฝ้าอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อปิดอ๋อเพื่อความสวยงามใช่ไหมคะพี่อ๋อไม่ใช่แบบเห็นแค่นี้
ใช่ความสวยงาม ครับ
มีปิดฝ้าอีก
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ก็เพื่อระบายอุณหภูมิด้วยด้านนอก
ค่ะ แล้วโครงสร้างเนี่ยมันเป็นเหล็กอย่างเงี้ย พี่ใช้เหล็กอะไรนะคะ
โครงสร้างตั้งแต่ฐานราก footing จะเป็นเหล็กสิบสองหมดนะครับ ขนาด
เหล็กสิบสอง
ขนาดคานเหล็กสิบสอง
อืม
เมตรคูณเมตร
ค่ะ
ลึกเมตรยี่ครับ
ค่ะ
คานก็ยี่สิบคูณสี่สิบครับ
ค่ะ ค่ะปูก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเรื่อง footing เรื่องเชิงลึกเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ อันนี้อันนี้
ก็เป็นว่า <laughs>
ตัวลูกค้าก็เลือกเป็นคนเลือกเสาเหล็กเพื่อ
ค่ะแต่แต่โครงสร้างที่เราเห็นอันนี้คือเป็นเป็นเหล็ก
เสาเหล็กครับ
เสาเหล็กแล้วมาทาสีเอง
ใช่ฮะ
พี่มาทาสีให้
ครับเลยก็เก็บเก็บงานสีให้อีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่ง อ๋อ โอเค
ส่วนเสาเหล็กเสาหล่ออยู่ที่ลูกค้าด้วยที่ตกลงกันไว้ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ลูกค้าต้องการยังไงครับ
อืม
ก็อีก
มีระบบบำบัดถังบำบัดให้ด้วยเนาะดีเลยค่ะ
ใช่ครับ มีถังบำบัดให้ด้วยอีกชั้นหนึ่ง
ที่ติดตั้งถังบำบัดเรียบร้อยก็คืออันนี้งานนี้คือทั้งงานเนี่ยช่างรุดรับรับทั้งหมดเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ รับตั้งแต่
อ่า
footing ขึ้นมา
โอเค
จนจบงาน
แล้วอ่าแล้วเอ่อราคางานเนี่ยพี่โดยทั่วไปเนี่ยอยู่ประมาณงานของพี่เนี่ยรับประมาณตารางเมตรเท่าไหร่นะคะ
ราคาเริ่มต้นที่หกพันนะครับ
เริ่มต้นที่ตารางเมตรละหกพัน
ใช่ฮะ
นอกนั้นก็ขึ้นอยู่กับสเปคของอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็
ขึ้นเยอะ ใช่ครับ ใช่ครับ สเปคของไอ้ผู้ว่าจ้างว่าต้องการขนาดเท่าไหร่อะไรยังไง
ค่ะ ค่ะแต่ว่าวัสดุพื้นฐานเนี่ยก็จะอยู่ตารางเมตรละหกพันเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ส่วนอย่างอื่นก็ถ้าแบบเลือกสเปคใดๆถ้าสูงขึ้นก็ก็มาว่ากันอีกก็มาคุยกันใหม่ก็เพิ่มเติมอีก
ครับ ก็ต้องเพิ่มเติมอีกใช่ฮะ ครับ
อ๋อโอเค
ครับ
วันนี้ก็ดีมากเลยค่ะช่างรุด
ครับ
แล้วเอ่อของปูเองเนี่ยก็เดี๋ยวจะต้องวานให้ช่างรุดไปทำรีโนเวทให้เหมือนกัน
อ๋อครับ
นะคะ
ขอบคุณครับยินดีครับ
ก็ ค่ะชอบผลงานช่างรุดนะคะแล้วก็นอกจากที่นี่แล้วอ่ะมีทำที่ที่ไหนมาก่อนอีกบ้างไหมคะ
ทำที่ซอยเนินทับหวานสี่สิบสามครับ
มีที่ไหนอีกคะ จะหลักๆจะอยู่ที่พัทยาใช่ไหมคะพี่
ใช่ฮะ ครับ
อืมอยู่ที่พัทยาแล้วรับงานที่ไหนอีกบ้างคะที่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าลูกค้าสนใจอ่ะรับงานที่ไหนบ้าง
ก็มีระยองก็ไปทำครับระยองก็รับ
ระยองชลบุรี
ชลบุรีฮะ
พัทยา
ฮะพื้น
หลักๆอยู่อยู่โซนโซนนี้เนาะ
ใช่ครับ
โอเค
ครับ
นะคะ ได้ค่ะงั้นก็วันนี้นะคะก็ได้ทำความรู้จักกับช่างรุจนะคะเดี๋ยว เอ่อเราจะกลับมาดูที่นี่อีกครั้งหนึ่งตอนที่งานผลงานเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะพามาชมอีกรอบหนึ่งนะคะว่า before and after นะคะจะเป็นยังไงนะคะถ้าท่านไหนสนใจนะคะเดี๋ยวช่างรุจช่วยบอกเบอร์โทร ท่านผู้ชมหน่อยค่ะเผื่อเผื่อท่านลูกค้าสนใจจะใช้บริการ
โอ้ ศูนย์เก้าสี่เก้าแปดเจ็ดแปดห้าแปดห้าครับยินดีให้คำปรึกษาครับติดต่อได้เลยฮะ
โอเคเดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปูขึ้นเบอร์ช่างรุจให้อีกรอบนึงนะคะ ค่ะว่าเอ่อเป็นเบอร์อะไรจะได้ติดต่อกันง่ายๆนะคะ
ครับ ครับครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณช่างรุจมากๆเลยนะคะก็
ครับขอบคุณเช่นกัน
หวังว่าคงจะได้ใช้บริการกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ไปดูที่บ้านที่ปูจะรีโนเวทด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ ครับยินดีฮะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับครับขอบ
ค่ะวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ